การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครูประจำชั้นนางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางรองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สาระวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นอนุบาลปีที่ 1 หน่วยที่ 6 เรื่องสำรวจสุขภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้ หน่วยที่ 6 เรื่องสำรวจสุขภาพ เพื่อให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง เด็กๆ คะ วันนี้ครูต่ายมีเพลงมาให้เด็กๆ 1 เพลงค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ร้องเพลงและแสดงท่าทางประกอบตามเพลงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย
เรื่องที่ 1 การสำรวจสุขภาพ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการสำรวจสุขภาพคืออะไร การสำรวจสุขภาพก็คือการดูแลร่างกายของตัวเองนะคะ ว่ายังแข็งแรงเหมือนเดิมหรือไม่ หรือมีการเจ็บป่วยตรงไหนหรือเปล่า แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีภาพเด็กสองคน มาให้เด็กๆได้สังเกตดูนะคะ ว่าเด็กสองคนนี้เป็นอย่างไร ไปกันเลยค่ะ เด็กคนที่หนึ่งเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีใช่ไหมคะ ดียังไงคะ เด็กๆดูสิสีหน้าเขาสิคะ หน้าเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใส และก็มีอารมณ์ดีนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆมีสุขภาพดี เขาก็พร้อมที่จะไปออกทำกิจกรรมกับเพื่อน กับคุณพ่อคุณแม่ กับคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนเด็กที่สุขภาพไม่ดี เด็กๆดูสิคะว่าเขาเป็นยังไง ใช่แล้วค่ะ สีหน้าเขาจะไม่ดีเลย เขาจะไม่สดชื่น เด็กสุขภาพไม่ดี ก็คือเด็กที่ป่วย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเด็กที่ป่วยจะไม่มีแรงไปทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่และก็เพื่อนๆและก็คุณครูค่ะ หากเด็กๆรู้สึกป่วย รู้สึกไม่สบาย ให้รีบบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าเด็กๆมาที่โรงเรียนแล้วเกิดอาการนั้นขึ้นมา ให้รีบบอกคุณครูนะคะ คุณครูจะได้พาเด็กๆไปหาคุณหมอนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ แล้วช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด เด็กๆต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ต้องสำรวจตัวเอง ว่าเจ็บคอไหม ปวดหัวไหม ถ้าไม่สบาย เด็กๆต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปเราเข้าสู่ใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดล่องรอยการเรียนรู้เล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 40 เลยค่ะ หน้านี้เห็นไหมคะ ลองสังเกตดูดีๆ ว่าอุปกรณ์ที่เด็กเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ของอาชีพอะไร เป็นอุปกรณ์ของใครคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ มีเข็มฉีดยา มีแว่นขยาย มีหูฟังคลื่นหัวใจ และก็มีกระจกนะคะ ที่เอาไว้ส่องฟันนะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งก่อนเลยค่ะ เด็กๆสังเกตส่วนประกอบของภาพที่กำหนดให้ แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพเครื่องมือตรวจสุขภาพของคุณหมอให้สมบูรณ์ ในตัวอย่างก็จะเป็นเข็มฉีดยาใช่ไหมคะ ตัวอย่างนะคะ เด็กๆดูว่าเข็มฉีดยาที่มันต่อไม่สมบูรณ์ เด็กๆลองดูซิเข็มฉีดยานี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เหมือนเข็มฉีดยาแบบไหนเอ่ย อะ อันนี้เหรอคะ เมื่อเอาข้างล่างกับข้างบนมาประกอบกัน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนภาพแรกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่1 2 3ให้เด็กๆลงมือทำเองเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 41 ต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟัง เด็กๆสังเกตส่วนประกอบของภาพที่กำหนดให้ แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพอุปกรณ์ในห้องน้ำที่สมบูรณ์ ตัวอย่างเห็นไหมคะ รูปกระจก ตัวอย่างของเขากระจกกับขาตั้งจะแยกส่วนประกอบกันใช่ไหมคะ เด็กๆไปดูซิว่าภาพที่1 ภาพที่2 ภาพไหนที่กระจกรูปทรงเหมือนกัน นักเรียนก็ทับเส้นเฉียงลงไปภาพนั้นเลยนะคะ ส่วนข้อ 1 2 3 ให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปที่หน้า 42 เลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพที่เป็นส่วนประกอบของภาพที่กำหนดให้ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะบนตัวอย่าง ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ปิงปอง ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ สองรูปนี้คือรูปไหนคะเด็กๆ ที่รูปทรงเหมือนกัน เด็กๆดูภาพสิคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่1 เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับลงไปเลยนะคะ เหมือนตามตัวอย่างของคุณครูเลย ส่วนข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ให้เด็กๆทำเองเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปที่หน้า 43 เลยค่ะ คำสั่งเขาให้เด็กๆโยงเส้นไปยังภาพที่แสดงความรู้สึกของเด็กที่ไม่ได้นอนเห็นไหมคะ เด็กๆดูภาพสิคะว่าภาพไหนที่เด็กไม่ได้นอน ภาพไหนคะ เด็กๆดูรูปแรกเลยนะคะ ขอบตาดำมาก และหน้าก็เศร้ามาก บ่งบอกว่าไม่ได้นอน หรือได้นอนคะ ไม่ได้นอนใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ส่วนภาพต่อไปนะคะ ครูให้เด็กๆสังเกตสีหน้าของเด็ก แต่ละคนเลยนะคะ และก็ให้เด็กๆโยงเส้นไปยัง ภาพตรงกลางเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 45 เลยค่ะ ให้เด็กๆโยงภาพเหตุการณ์แสดงลำดับการใช้ห้องน้ำที่โรงเรียน มีลำดับตั้งแต่หมายเลข1 หมายเลข2 หมายเลข3 หมายเลข 4 ใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูภาพลำดับเหตุการณ์ที่ 1 นะคะ เมื่อเราเข้าห้องน้ำเราต้องขออนุญาตคุณครูก่อนใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ภาพไหนคะ คือภาพที่เราขออนุญาตคุณครูคะ ให้เด็กๆลากไปหาหมายเลข1เลยค่ะ ตามคุณครูเลยนะคะตัวอย่าง แล้วข้อที่2 3 4 คุณครูให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปนะคะ เปิดไปที่หน้า 46 เลยค่ะ เขาบอกให้เด็กๆระบายสีภาพ ที่เป็นอาหารทำให้ระบบขับถ่ายดี แล้วโยงเส้นไปหาภาพนั้นๆนะคะ สิ่งของ อาหารที่ทำให้เราขับถ่ายได้ดี ก็จะเป็นจำพวกผักต่างๆ ที่เด็กๆเคยกินใช่ไหมคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ มาดูภาพของเราเลยค่ะ ภาพแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปผักใช่ไหมคะ ผักจะช่วยให้เราขับถ่ายให้ดี ให้เด็กๆระบายสีภาพผักนะคะ แล้วโยงเส้นไปหาภาพผักนั่นเอง ที่เหลือเด็กๆลงมือทำเองเลยค่ะ ความรู้ที่ได้จากการเรียน สุขภาพดีหมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีอาการเจ็บป่วย ไม่มีทุกข์กังวล สุขภาพไม่ดีหมายถึงมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ มีอาการเจ็บป่วย ร่างกายไม่ได้รับอาหารและพักผ่อนที่เพียงพอ คำถามนะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างการมีสุขภาพดีมา1ข้อ และสุขภาพไม่ดีมา1ข้อให้คุณครูฟังนะ เดี๋ยวคุณครูจะยกนิ้วให้เลย เด็กๆให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถาม ส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียน ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย